ADV150 Service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมเฟืองท้าย และเปลี่ยนยางหน้าหลัง ยางที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นมิชลินรุ่น City Extra ยางหน้า 110/80 ขอบ 14 ยางหลัง 130/70 ขอบ 13 ดอกยางออกแบบมาใหม่ที่เรียกว่า Adaptive Tread Design ซึ่งเป็นวิวัฒนาการอีกระดับของดีไซน์ดอกยางที่ต้านทานการสึกหรอ และมีร่องระบายน้ำบนหน้ายาง ช่วยตัดฟิล์มน้ำบนพื้นผิวถนน ส่งผลให้ยางมีศักยภาพในการยึดเกาะถนนระดับสูง แม้เมื่อขับขี่ในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบันสมรรถนะ การยึดเกาะถนนและอายุการใช้งาน Michelin City Extra ใช้โครงสร้างยางที่มีคุณสมบัติต้านทานการแตกรั่ว เช่นเดียวกับ Michelin City Pro แต่ได้รับการพัฒนาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นในเชิงความแข็งแรงและทนทาน ตัวยาง Michelin City Extra ก็จะมีหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น PCX Honda Wave ADV 150 160 นี่เป็นต้นมีหลากหลายไซส์ให้เลือกกัน สนใจสอบถามได้ที่เพจ B Shop Bike หรือจะเข้ามาดูสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน B Bike Shop